อยากลดไขมันให้ไวใน 7 วัน หมอเจดมีเคล็ดลับดีๆมาฝาก หลายคนอาจจะคิดว่าการลดน้ำหนักเป็นเรื่องยากต้องอดอาหารหรือออกกำลังกายหักโหมแต่จริงๆแล้วการรีเซ็ตระบบเผาผลาญนี่แหละคือกุญแจสำคัญ มาดูกันว่าทำอย่างไรบ้าง ข้อมูลจาก Facebook หมอเจด หรือนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์รองผอ.โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา วันจันทร์ปลุกระบบเผาผลาญให้ตื่น คอนเซปต์เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยโปรตีนสูงและเน้นการเดิน เมนู เช้า น้ำอุ่นผสมมะนาว1ซีก ไข่2ฟองอะโวคาโด กลางวัน ข้าวกล้องไก่ย่างผักลวก เย็น ซุปผักเต้าหู้ ออกกำลังกาย เดิน 8,000 ถึง 10,009 ยืดเหยียด 10 นาที เป้าหมาย กระตุ้นอินซูลินให้คงที่ลดความหิวตั้งแต่เริ่มต้นวัน วันอังคาร โฟกัสกล้ามเนื้อเผาผลาญดี คอนเซปต์ สร้างกล้ามเนื้อให้มากขึ้นเพื่อเผาผลาญตลอดทั้งวัน เมนู เช้า โจ๊กข้าวโอ๊ตไข่ต้ม2ฟอง กลางวัน เกาเหลาน้ำใส ข้าวกล้องครึ่งทัพพี เย็น ปลาแซลมอนย่างผักย่าง ออกกำลังกาย เวทเทรนนิ่ง 30 นาที เน้นอกแขน หลัง เป้าหมาย เพิ่มมวลกล้ามเนื้อเบิร์นไขมันตลอดวันแม้ในขณะนั่งทำงาน วันพุธ รีเซ็ตลำไส้ให้ดี คอนเซปต์ ลำไส้ดีระบบดูดซึมดีพุงยุบเร็วขึ้น เมนู เช้า โยเกิร์ตไม่หวาน กล้วย ข้าวโอ๊ตเล็กน้อย กลางวัน ข้าวไรเบอรี่ ผัดผักรวมไก่ต้ม เย็น ข้าวต้มปลา เสริมด้วยกิมจิ ผักดงล้างน้ำเล็กน้อย ออกกำลังกาย เดินเร็ว 30-45 นาที เป้าหมาย ลำไส้ดีฮอร์โมนหิว อิ่มสมดุลพุงยุบ วันพฤหัสบดี ตัดน้ำตาล เพิ่มไฟเบอร์ คอนเซปต์ ควบคุมอินซูลินให้ต่ำ เผาผลาญต่อเนื่อง เมนู เช้า ไข่คนขนมปังโฮลวีต1แผ่น กลางวัน ยำอกไก่ ข้าวกล้อง เย็น สลัดผักใบเขียว ถั่ว1กำมือ หลีกเลี่ยง น้ำหวาน ขนมปังขาว ขนมกรุบกรอบ ออกกำลังกาย เวทเทรนนิ่ง 30 นาที เน้นสะโพกก้น ขา เป้าหมาย คุมอินซูลินให้ต่ำทั้งวันเพื่อการเผาผลาญที่ดี วันศุกร์ fast โปรตีนสูง คอนเซปต์ IF Intermittent Fasting โปรตีนสูง งดกินหลัง 19 นาฬิกา เมนู เช้า ชาเขียว มัทฉะไม่หวาน กลางวัน ส้มตำไทยไม่หวานไก่ย่าง ข้าวเหนียวครึ่งกำ เย็น เกาเหลาเนื้อ หมูไข่ต้ม ออกกำลังกาย เดิน 10,000 ก้าวแกนกลาง 10 นาที เป้าหมาย ดึงไขมันเก่ามาใช้ วันเสาร์ วันขยับเยอะ ฟื้นตัวดี คอนเซปต์ เน้นการเคลื่อนไหวและการฟื้นตัวของร่างกาย เมนู เช้า สมูทตี้ผัก ผลไม้ ไม่ใส่น้ำตาล โปรตีน กลางวัน ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน สุกี้น้ำ เย็น ลาบไก่ ผักสด กิจกรรม HIIT เบาๆ 15 นาที เดินเล่นวิ่ง เสริม นวดยืดเหยียด 20 นาที เป้าหมาย เคลื่อนไหวเยอะ ฟื้นตัวลึก วันอาทิตย์ ชาร์จระบบประสาท คอนเซปต์ ลดความเครียด ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญได้ดีขึ้น เมนู เช้า ไข่ต้ม โจ๊กข้าวโอ๊ตเล็กน้อย กลางวัน ข้าวกล้องแกงเลียงปลาเผา เย็น ซุปไก่ ผักนึ่ง กิจกรรม โยคะ 20-30 นาที เดิน 7,000 ก้าว พักผ่อน งีบหลับสั้นๆ 20 นาที เข้านอนเร็ว เป้าหมาย ลดคอร์ติซอล ฮอร์โมนความเครียด ร่างกายสลายไขมันได้ดีขึ้น แต่เดี๋ยวก่อน หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องทำตามตารางแป๊ะๆ นี่คือจุดที่น่าสนใจ หมอเจดเน้นย้ำว่าการรีเซ็ตระบบเผาผลาญไม่ใช่แค่การกินน้อยออกกำลังกายเยอะๆเท่านั้น แต่มันคือการทำให้ฮอร์โมน ลำไส้ ตับ และกล้ามเนื้อทำงานประสานกันอย่างสมดุล คำถามชวนคิด คุณคิดว่าเคล็ดลับของหมอเจดนี้ work จริงไหม มีใครเคยลองทำตามแล้ว ได้ผลลัพธ์อย่างไรบ้าง มาแชร์ประสบการณ์กันได้เลย การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่การแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กันจะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นไปด้วยกันครับ